สีสันเมืองไทย
นะ <laughs> จะบอกให้ โอ้โหที่นี่สุดยอดจริงๆครับ นี่อากาศ นี่เรา แล้วนู่นเขา นี่นา แล้วก็มีน้ำ โอ้โหที่นี่ถือว่า สุดยอดของสวรรค์สร้างและมนุษย์เสริม น้ำที่นี่ครับทำนาได้ปีละ2 ครั้งมาที่นี่ได้ทุกสิ่งทุกอย่าง
Okay.
เดี๋ยวผมจะทำให้ท่านดูนะครับว่าธรรมชาติ อยู่รอบตัวผมนี่ไม่ว่าผมจะหันไปซ้าย หันไปแลขวา หันหน้าหันหลังนะครับ ธรรมชาติทั้งสิ้นเด้อธรรมชาติเกิดมาพิสุทธิ์ แต่มนุษย์เกิดมาทำลาย ธรรมชาติย่อมสูญสลายมนุษย์ล้มตายโลกร้ายถามหาธรรมชาติเกิดมาพิสุทธิ์ แต่มนุษย์เกิดมารักษา ธรรมชาติย่อมให้คุณค่ามนุษย์เกิดมาร่มเย็นสบาย เกิดก็ธรรมชาติ อยู่ก็ธรรมชาติและเมื่อยาม เราละจากโลกนี้ก็ไปกับธรรมชาติ จะทำให้ดูนะฮะ ไปแล้วนะ
สีสันเมืองไทย